สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ ก็ยินดี ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษม วันนี้ก็จะอยู่ที่สวนของเรา เหมือนเดิมนะครับหลังจากน้ำลดเป็น ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ จะมาให้อาหารปลาเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมนะครับก็ ตอนแรกนึกว่าปลาจะไม่เหลือเลยนะครับแต่มาดูอีกทีนะครับ รู้สึกว่า <laughs> ยังเหลืออยู่เยอะมากครับ ในบ่อนะครับ นี่นะครับ ก็มีกล้วยนะครับที่ ใบเหลืองไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่ ไม่ไม่ได้ตายนะครับ ส่วนมะพร้าวก็เช่นกันนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับได้มาติดตามชม นะครับสถานการณ์นะครับที่โคกหนองนาของเรานะครับก็ เมื่อเช้านะครับผมก็ไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เดี๋ยวจะพา นะครับ ไปให้อาหารปลานะครับดูแต่ละร่องนะครับ ว่าจะมีปลานั้นเหลือเยอะไหมนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สามกันยายนสองห้าหกสี่ นะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านศาลาตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปเดี๋ยวไปชมร่องฝั่งนู้นบ้างนะครับ มาแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระชังกบนะครับแต่ก่อนเลี้ยง ตอนนี้นะครับตอนที่น้ำท่วมเราก็ได้รื้อกระชังกบนั้นออกแล้วนะครับ ไปกองอ้อเนาะอยู่ด้านนู้นนะครับนี่ หรือดึงมาตอนที่น้ำท่วมมันก็เลย นะครับ ขอให้ได้กบบ้างนะครับมาทำอาหาร <laughs> มาทำกับข้าวนะครับมาดูนะครับส่วนปลาที่คงเหลือนะครับ ก็ ยังคงเหลือเยอะ เหมือนเดิมนะครับดูนะครับ มาปุ๊บเขาก็จะ น่าเลี้ยงมากนะครับปลานิลนะครับเป็นปลาที่ <laughs> ไม่หนี ไม่หนีไปกับน้ำนะครับ ส่วนน้อยนะครับ ส่วนน้อยมากที่ที่ไปนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ นี่นะครับ มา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  ตามที่ ช่วงน้ำท่วมเนาะ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นน้ำ ตอนที่ท่วมเหมือนกันแต่ว่าปลาก็ยังคงเหลือเป็นความโชคดีของเรานะครับ ซึ่ง <laughs> ปลาเขาไม่ไปนะครับยังมี เหลืออยู่ให้เรานะครับ สงกรานต์นี้เจอกันแน่นะครับ เดี๋ยวพาไป ชม คลองฝั่งนอกบ้างนะครับ ช่วงตอนแรกนะครับเราก็จะเลี้ยงแค่ หนึ่งร่องสองร่องสามร่องนะครับแต่พอน้ำท่วมนะครับเขาก็จะ กระจายอยู่เต็ม พื้นที่ในสวนเลยนะครับมาดูคันล้อมรอบนอกนะครับ คันล้อมด้านนี้ไม่ได้เลี้ยงนะครับ ดูนะครับเขาได้ยินเสียงเดินนะครับเขา <laughs> โอ้มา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  นี่ ร่องนี้ไม่ได้เลี้ยงนะครับ ตอนที่น้ำท่วมดู นี่นะครับออกมาอยู่ด้านนี้ปลาทับทิมที่ร่อง ที่เราปล่อยใน ไอ้ร่องกระท่อมนะครับ นี่มาอยู่ด้านนี้แล้ว โอ้โห ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับเกือบจะจำปลาได้ <laughs> ปลาทับทิม นี่นะครับ โอ้โหนั่นท่านผู้ชม ออกมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันกว้างกว่าดูดูดู น้ำเป็นคลื่นมาเลยนะครับเขาว่ายมานะครับนี่ โอ้นู่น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 นะครับมาจากด้านนู้นด้วยนะครับเพราะว่า ร่องนี้ค่อนข้างจะยาวรอบบริเวณเลยนะครับ นี่ มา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  ไม่ได้เอามาให้เยอะนะครับ มีปลาจาระเม็ดปลาทับทิมปลานิลปลาตะเพียนด้วยนะครับนี่ นี่นะครับ คือเป็นปลา ที่รักถิ่นเกิดนะครับไม่ไม่ออกไปไหนนะครับทั้งทั้งที่หลังคันนี้นะครับท่วม ขึ้นสูงประมาณเกือบเมตรนะครับ น้ำจะทะลักมาจากฝั่งคลองนะครับทะลักผ่าน มาในสวนมะพร้าวนะครับโอ้ นี่นะครับโอ้ <laughs> อู้ดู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 นะครับ เหลือเยอะมากนะครับ เหลือเยอะนี่นะครับเพิ่งได้เรียนรู้ธรรมชาติว่า เขาน่าจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำไม่เคยแห้งนะครับไม่เคย ไม่เคยลดไม่เคยแห้งนะครับเขาก็เลย รู้ว่าธรรมชาติตรงนี้นะครับ หรืออีกอย่างเป็น พื้นที่ที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับซึ่งธรรมชาตินะครับเขาจะ รู้กว่า เรานะครับ นี่ นะครับโอ้ <laughs> คงหิวนะครับเพราะว่า <laughs> ช่วง ไอ้น้ำท่วมเนาะ อืม ช่วงน้ำท่วมก็ไม่รู้จะไปให้ยังไงเนาะอาหารเนาะหลายวันเนาะ พอน้ำลดดูนะครับ ตอนแรกๆช่วงน้ำลดก็เงียบอยู่นะครับแต่พอลดจริงๆนะครับพอน้ำลดจริงๆเราเพิ่งจะเห็นปลานะครับ ดูอู้ดูฝั่งนู้นนะครับดู อู้เริ่มโตนะครับเพราะว่าเขาได้ ไอ้ได้น้ำใหม่ช่วงที่ท่วมเนาะเขาก็คงดีใจใหญ่นะครับปลาก็เลยแบบ โตมากเลยนะครับโตไวมากเลย ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยตอนแรกว่าคิดว่าไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> พอมาเห็นปลาอย่างนี้นะครับโอ้เพิ่งรู้ว่าธรรมชาติเขา เขารู้ แหล่งรู้ที่อยู่ นะครับ แน่นอนนะครับธรรมชาติ ดูคงจะหิวมากนะครับ เดี๋ยวต้อง <laughs> คงต้องไปเอามาให้อีกนะครับ เพราะว่าผมใส่ มาแค่ถ้วยเดียวนะครับ ปลาก็ดูนะครับอู้ เยอะมากเยอะจริงๆนะครับ เยอะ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 นะครับ สงกรานต์นี้เจอกันนะครับ <laughs> สงกรานต์นี้เจอกันวันพักผ่อนนะครับก็ ถ้าได้พักก็มานะครับเชิญนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ้า <laughs> ช่วงสงกรานต์นะครับ ได้ย่างแน่นอนนะครับ มาที่สวนของเรานะครับเพราะว่า เราจะ ทำไว้เพื่อบริโภคนี่แหละครับ ไม่ได้ ทำเป็นธุรกิจไว้ขายไว้อะไรนะครับเลี้ยงเพื่อเป็น อา อาหาร นะครับไว้เป็น คลังอาหารนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็พอฝั่งนี้เนาะ <laughs> โอ้ กระจายกันอยู่นะครับ ทั่วบริเวณเลยทีนี้ นะครับ น่าจะแต่ก่อนเขาอาจจะอยู่ ตรงนี้นะครับเยอะมากเกินไปนะครับคงจะแออัดนะครับก็เลยกระจายไปอยู่ ทั่วบริเวณใน พื้นที่ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามีหลายร่องเนาะ พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณสามไร่ นะครับ นี่ ก็โอเคเลยนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาต พักไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ